นักศึกษาสาวขอคำปรึกษาที่บ้านมีปัญหาการเงินแต่ยังเรียนอยู่เงินไม่พอใช้ผิดไหมที่ไม่ให้ครอบครัวยืมเงินข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูอีกหนึ่งกระทู้มาแรงค่ะเมื่อมีสมาชิกพันทิปรายหนึ่งได้ปรึกษาปัญหาครอบครัวโดยเธอเป็นเพียงนักศึกษาตัวเล็กๆแต่ต้องแบกรับปัญหาการเงินของที่บ้านถูกยืมเงินบ่อยครั้งจนกระทั่งเธอตัดสินใจที่จะไม่ให้ยืมจึงอยากปรึกษาชาวเน็ตว่าผิดหรือไม่ที่เธอทำแบบนี้โดยเจ้าของกระทู้เล่าว่าปกติเธอได้ค่าขนมจากที่บ้านวันละ200บาทหักค่าใช้จ่ายต่างๆเช่นค่าเดินทางไปกลับ100บาทค่าอาหารไม่เกิน80บาทซึ่งบางวันเหลือเงินเก็บบ้างไม่เหลือบ้างจากปัญหาทางการเงินเธอจึงเลือกกู้กยศ.ได้เงินมาใช้เพิ่ม 3,000 บาทต่อเดือนหักค่าผ่อนโทรศัพท์ 1,700 บาทซึ่งโทรศัพท์ของเธอเสียจึงจำเป็นต้องซื้อใหม่ค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนค่าของใช้ส่วนตัวต่างๆกลายเป็นว่าเหลือเงินใช้เพียงไม่กี่บาทเท่านั้นสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกกังวลใจคือแม่ของเธอมักจะโทรมาขอยืมเงินบ่อยครั้งซึ่งก่อนหน้านี้เคยให้ยืมหลายครั้งแล้วยอดรวมเป็นเงินหมื่นแต่เธอยังไม่ได้คืนสำหรับตอนนี้เธอทำหน้าที่เรียนเป็นหลักยังไม่มีงานทำหรือมีรายได้ประจำความคิดทุกอย่างจึงตีกันไปหมดหากไม่ให้แม่ยืมก็รู้สึกผิดแต่หากให้ยืมเธอก็จะใช้ชีวิตลำบากเธอจึงวางแผนไว้ว่าจะไม่ขอเงินที่บ้านใช้และจะไม่ให้แม่ยืมแบบนี้จะถือว่าผิดไหมสำหรับคำแนะนำของชาวเน็ตส่วนใหญ่มองว่าไม่ผิดเพราะเจ้าของกระทู้ยังอยู่ในวัยเรียนและต้องใช้เงินซึ่งเจ้าของกระทู้ก็ไม่ได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไรมากหากกังวลจริงๆก็ควรพูดกับแม่ว่ามีปัญหาอะไรไหมทำไมถึงต้องยืมแทบทุกเดือนถ้าปัญหานั้นแก้ได้ก็ช่วยกันแก้แต่ถ้าหากให้ดีกับทั้งสองฝ่ายคือไม่ให้ยืมและไม่ขอเงินจากทางบ้านคงเป็นทางออกที่ดีที่สุดขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ